ถ้าใครนะคะ อยากเป็นข้าราชการติวเพื่อสอบเป็นข้าราชการ และติวเพื่อเป็นที่หนึ่งแนะนำสถาบันติวอาจารย์ทัศน์ปฐมพลค่ะ
สวัสดีนะครับ ตอนนี้อยู่กับน้องกีรติกาสุขสิรินะครับ หรือน้องโอเล่ลูกศิษย์ผู้สอบบรรจุเป็นข้าราชการในส่วนของตำแหน่งนักวิชาการพัฒนาชุมชน
ค่ะ ชุมชนนะคะ
นะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อกีรติกาสุขสิรินะคะเป็นผู้สอบได้ลำดับที่ 15 ค่ะ ตำแหน่งนักวิชาการพัฒนาชุมชนปฏิบัติการค่ะ คืออยากติวกับสถาบันติวอาจารย์ทัศน์ปฐมพล เพราะว่ามีความฝันตั้งแต่เมื่อปี 62 ค่ะ
อืม
เพราะเมื่อปี 62 ก็ตั้งใจว่าจะสอบพัฒนากร แต่เสียดายที่ว่าภาคกยังไม่ผ่าน ก็เลยมีโอกาสมา
แล้ว ครับผม
ติวกับ สถาบันอาจารย์ทัศน์
อืม
ในปีนี้ค่ะ
แล้วตอนเริ่มติดตามเมื่อตอนปี 62 นี่เราติดตามยังไงจาก
ค่ะ
YouTube เคยเห็นหรือ search หาที่ไหนใครแนะนำ
ใช่ ก็มีจากเพจ Facebook ค่ะ อาจารย์ทัศน์ปฐมพล แล้วก็มีจาก YouTube ค่ะ ที่ว่าขึ้นว่าติวเพื่อเป็นที่หนึ่งอะค่ะ ใช่
อ๋อลูกปีนั้นปี 62 ลูกศิษย์เขามารายงานตัวที่นี่ก็ได้ที่หนึ่งเหมือนกัน
ค่ะ ใช่ได้ที่หนึ่งค่ะ ก็เลยเป็นแรงบันดาล
ได้ดูได้ไหมได้ดูคลิปวิดีโอเนาะ
ได้ดูค่ะ ก็เป็นแรงบันดาลใจ เพราะหนูเชื่อมั่นในอาจารย์ทัศน์ปฐมพลจากตำแหน่งอื่น ๆ ที่ได้ผ่านหน้าเว็บไซต์อะไรเงี้ยได้ผ่านหน้า Facebook Fanpage เงี้ยค่ะ ก็ติดตามมาเรื่อยๆ
อืม
แล้วก็ส่วนใหญ่ก็คือจะติว แล้วก็ ได้ที่หนึ่งเกือบทุกตำแหน่งเลยจริง ๆ หนูก็เลยสนใจแล้วก็ตั้งใจใช้เวลาที่เหลือก็คือไม่ถึงเดือน
ไม่ถึงเดือน
ในการติวใช่ค่ะ ในการติว หนูจะติวย้อนหลังซะส่วนใหญ่ค่ะ แต่ว่าความรู้ก็คือเก็บเกี่ยวได้เหมือนกับติวสดเลยค่ะ
ก็ ดีใจนะครับในส่วนของ น้องโอหรือน้องโอเล่นะครับที่ได้ประสบความสำเร็จในวันนี้ติดตามเพจมาตั้งแต่ปี 62 ผมเองอาจารย์ทัศน์ปฐมพลแล้วก็อาจารย์หนึ่งนะครับในนามสถาบันก็ขอแสดงความยินดีกับน้องโอเล่อีกครั้งหนึ่งนะครับขอให้น้องโอเล่มีเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานนะครับขอบพระคุณมากครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ติวถูกที่ เน้นตรงจุดออกข้อสอบ เคล็ดลับความสำเร็จ เตรียมสอบเข้าหน่วยงานราชการ อาจารย์ทัศน์ปฐมพล ดูความสำเร็จได้ที่ www.pathomphon.com สมัครติว add ไลน์ทัศน์_ปฐมพล หรือทางเพจ Facebook เตรียมสอบเข้าหน่วยงานราชการ อาจารย์ทัศน์ปฐมพล
สอบผ่าน ได้บรรจุ เป็นที่หนึ่ง ต้องอาจารย์ทัศน์เท่านั้น